เสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตร เสนอตอน เทคนิครักษาใจให้ใส แบบฉบับหลวงปู่ดู่ คนเรานั้นไม่มีหรอกที่จะไม่เคยทำผิดพลาด หลวงปู่ดู่ท่านยังพูดว่า คนเราเป็นอยู่ด้วยบาปทั้งนั้น ขนาดว่าเดินไปเดินมา เหยียบมดเหยียบแมลงตายก็บาปแล้ว แม้แต่อยู่เฉยๆ นั่งคิดปรุงแต่งให้จิตเศร้าหมอง บาปก็เกิดแล้ว ทางธรรม ท่านนิยมใช้คำว่าอกุศล เพราะให้ความหมายชัดกว่าคำว่าบาป ประเด็นจึงอยู่ที่ว่าทำอย่างไรจึงจะบาปน้อยที่สุด บาปกรรมในอดีต เป็นสิ่งให้เราเรียนรู้ และพึงสำรวมระวังมิให้เกิดขึ้นอีก แต่บาปกรรมในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่เราจะมายึดฝังแน่น เป็นตราบาปทำร้ายจิตใจของตัวเอง ให้บอบช้ำจมอยู่กับความทุกข์อย่างไม่รู้จบ หลวงปู่สอนวิธีลดความทุกข์ที่ไม่จำเป็นด้วยการหมั่นดูจิต รักษาจิต เวลาเผลอไปจมอยู่กับความผิดในอดีต อย่างที่เคยคุ้นชิน ก็ให้พยายาม มีสติดูจิต รู้จิตโดยเร็ว แล้วใช้ปัญญาอบรมจิต สอนจิต เพื่อชำระความเศร้าหมองออกจากใจของเรา กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ และมีความปลอดโปร่งโล่งใจให้ได้โดยเร็ว เพราะความเศร้าหมองขุ่นมัว ยิ่งครอบงำจิตนานเท่าใด สุขภาพจิตก็จะยิ่งเสียไปมากเท่านั้น ครับสำหรับเสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตรในตอนนี้นะครับ ก็ได้จบลงแล้วครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออนุโมทนาบุญกับ เฟซบุ๊ก อมตะธรรม หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ที่เอื้อเฟื้อเนื้อหาธรรมะของครูบาอาจารย์ และญาติธรรมทุกท่าน ที่ได้สละเวลาส่วนตัว มาแสวงหาความรู้ที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต ผ่านการฟังธรรมะณที่นี้ด้วยกันนะครับ สาธุอนุโมทามิ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ